ก็ทำบุญที่ไหนก็พยายามแบบว่าภาวนาแล้วก็ขอพรพระว่าถ้าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้แม่ไปก่อนเรา ไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีใครตาย ทุกบ้านมีการสูญเสียหมดถูกปะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้แม่ไปก่อนเรา เราจะได้ส่งแม่สวยๆให้ขึ้นสวรรค์ เดี๋ยวถ้าเราไปก่อนแล้วไม่มีใครส่งแม่เราก็คิดแบบนั้น
อืมอืม
แล้วใดเขาก็จี้จี้จี้พูดไปพูดมา ฟิวค่ะคุณน้ำลายแตกน้ำตาแตกแบบว่าน้ำตาแตกเลย
เพราะปกติเราจะเห็นพี่ฮายกับแม่ก็คือจะมีมุมตลกโปกฮาแต่อันนี้คือมุมที่แบบว่ามีน้ำตา
ล่าเริงล่าเริง ใช่ลึกๆบางครั้งแม่ดื้อแล้วเราเก็บไงบางครั้งแบบว่า วันนั้นรู้สึกว่าแกดื้ออะไรหนักมากแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่ดื้ออย่างนี้ถ้าเป็นเด็กเราก็ตีได้
พูดมาเลย คือการ
แต่ทีนี้มัน
เขาเรื่องเลย
เป็นแม่เนาะมันอธิบายยากก็เลยงอนกันหลายๆหลายๆเรื่องแล้วก็
อ่ะ
เราก็ ไม่คุยกับแม่อยู่ประมาณ10 กว่าวัน ว่าเมื่อไหร่เราจะไปหาเราเห็นแล้วล่ะออกจากบ้านเราไม่ไปหาปกติเราจะไปหาแล้วไปขอพรไปกราบเท้าว่าแม่วันนี้ออกจากบ้านนะช่วงนั้นกำลังทะเลาะกับแม่อยู่พอดีแล้วตื่นเช้าทุกวันเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วก็มานั่งรอฝั่งตรงข้ามบ้านก็จะนั่งที่โต๊ะอาหารของเขาแล้วเขาก็จะมองมาว่าเมื่อไหร่เราจะลงเราเห็นแล้วล่ะเราแกล้งมองไม่เห็นแล้วเราก็ออกไปเลยอย่างเงี้ย ก็เลยได้เห็นน้ำตานิดหน่อยเพราะว่างอนกันอยู่ด้วยเรื่องบางเรื่อง
อืมอืมอืมจริงๆตอนนั้นใจเราเป็นยังไงบ้างเพราะรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากทำให้แม่ร้องไห้ไม่อยากให้แม่
ใช่ใช่แต่เรารู้นะว่าการกระทำที่ผ่านมา10 กว่าวันน่ะแม่ทรมานมากเราก็ทรมานมาก ก็จริงๆแล้วเราก็ต้อง เหมือนกับว่าให้แกรู้ว่าสิ่งที่แกทำนะบางครั้งไม่ได้ถูกทุกเรื่อง
อืมอืม
มันไม่ได้ถูกทุกเรื่องก็เลย แบบว่า เหมือนเด็กอะ สักนิดหนึ่ง
อืมอืม
ให้รู้ว่าเราก็โกรธเป็นนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในมุมหนึ่งพี่ฮายก็พยายามจะตามใจแม่ทุกอย่าง
ตามทุกอย่างค่ะแต่นางวีนขึ้นมาวันนั้นวีนแบบไม่มีเหตุผล ถ้าอย่างนี้ กูไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกูไม่อยู่กับมึงนะอะไรเงี้ยแม่ถ้าแม่พูดอย่างเงี้ยหนูทำงานลำบากแล้วแหละอะไรเงี้ย
อืม
กับการที่ไม่คุยกับแม่
อืม
ข้างในนี่มันจะระเบิด
อืมอืม
แล้วแม่ก็ชะโงกมองทุกวันนะสงสารนะคนแก่
อืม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 
เขาบอกว่าวันแรกอ่ะพยาบาลบอกว่าแม่ไปยืนรออยู่ที่เดินไปที่ศาลพระพรหมหน้าบ้าน
อืม อืมอืมอืม
ไปรอว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับ
อืม
แกดูโทรทัศน์ไปแกก็เหม่ออะไรเงี้ยไม่ว่าจะคนดูแลหรือว่าเพื่อนเราที่ไปหาทำไมแม่ดูเศร้าจังเลยอะไรเงี้ยบอกอ๋อกำลังมีคดีกันอยู่
เห็นน้ำตาเขาด้วยความที่เป็นลูกและแม่เราร้องไห้เรา
โอ้โหพี่ต้องรีบเลยอ่ะก็ขอขมาอะไรเงี้ยก็รีบเอาเค้กจัดวันเกิดทันทีจากที่ไม่ได้จัดมาหลายปีมาก
อืมอืม
Happy birthday to you ก็ขอโทษแกเพราะว่าแม่ไม่มีวันเกิดที่แท้จริง
อืมอืม
ก็โอเคแล้วตอนนี้ happy อุ้ยหัวเราะเสียงดัง
แล้วเขาได้ดูรายการที่เราไปพูดถึงเขาไหม
ไม่ได้ดู
แล้วจริงๆพี่ฮายเคยคุยเรื่องนี้กับเขาไหมครับว่าเออแม่อยากให้แม่แข็งแรงอยากให้แม่
แม่รู้ทุกอย่างว่าเราพูดแม่เราทำอะไรให้แม่เราทุกสิ่งทุกอย่างคือแม่ก็เหลือแม่คนเดียวอะเนาะ เราไม่มีใครอะมีแต่แม่แม่เขารู้แต่เขาอาจจะแบบว่าฟังใครมาแล้วแกปี๊ดไงแกปี๊ดแล้วก็มาลงกับเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องก็เลยคุยกันว่า สิ่งที่แม่ฟังคนอื่น แม่ทำไมต้องไปเชื่อคนอื่นแม่ไม่ได้อยู่กับเขาทุกวันเลยแม่อยู่กับเราทุกวันทำไมแม่ไม่ถามเราแล้วทำไมแม่ไม่คุยกับเรา
เรื่องที่ไปฟังมามันเรื่องอะไรเพราะว่าเราก็อยู่กับแม่ทุกวันเราก็แบบว่า
เรื่องงาน
อ๋อ
เพราะพี่ไฮทำงานเยอะมากแล้วก็ ทำหลายๆอย่างโน่นนี่นั่นแล้วแกก็ รู้สึกว่าไม่ถูกใจ